สวัสดีครับ สวัสดีนะครับผม
แม่ขา
เราจะกลับบ้านกันนะครับ วันนี้ก็ เอาลูกสาวมาช่วยในการอาบน้ำให้ภูพิงนะครับ จับดีๆไป มันแน่นมากเลยเหรอ <laughs> จับหูนะก็จับหูเลยวางลงบนสูงบนสูง วางภูพิง จับแน่นมากเลยนะ มา <laughs> มาพี่แก้มไม่ชอบจับมือมาแก้มมาภูพิงมา เอาหมาก็มาด้วย ไปขี่ข้างบนนู่นไปเนาะ มาข้างบนนู่น พี่แก้มอยากจะขี่คอนะครับ เดี๋ยวข้างบนลูกตรงนี้มันชันหน่อย
ไม่เอา
ข้างบนนี่ตรงนี้ นะตรงที่เปียงๆหน่อย <coughs> พ่อเขาไม่ค่อยสบายครับวันนี้ ไปหาหมอมาแล้วนะครับ ก็ต้องมาดูแลลูกชายเราอยู่นะครับ
ก็จะขี่ตอนนี้
อ๋อเหรอแป๊บหนึ่งนะ
มาแล้วพ่อ
นี่ตรงนี้ตรงนี้ข้างบนนี้ พี่ มา ตัวเพียงนั่งลงนั่งลงนั่งลง นั่งลงดินั่งลงนั่งลงให้แก้มขึ้นหน่อย
เฮ้ยเวน นั่งลง
นั่งลงดิ ลง
นั่งลง
นั่งลงดินั่งลง นั่งลงดินั่งลงนั่งลง นั่งลงดิ นั่งลงดิหาลูกหานั่งดิ หาหมุนไปทางนู้นนะนั่งดินั่งดิ นะ นั่งดินั่งดิเฮ้ย นั่งดิ แก้มขึ้นไป หาดิหา ขึ้นได้ไหมเนี่ย <laughs> ขึ้นไม่ได้นะครับเดี๋ยวจัดส่งให้แป๊บหนึ่ง ดันไป หาดิหาพี่หา จับโซ่นี่ขยับเข้ามาข้างหน้านี่ ขยับมา โอ้โหฝั่งนี้ด้วย ลุกก็ค่อยลุกหาดิหาดิหา ได้ยัง งมบนบนสูงบนบนผู้พิงบน อาปากให้รางวัลหน่อย บนลูก เป็นน้องอ้อยนะบนสูง อีกรอบนึง ค่อยๆลุก ลุกมาเบาๆลุก จับดีจับไปดิเอา
ป้าป้าป้า
ลุกมาเบาเอาลุกลุก
เก็บสองอ่ะ
เอาเลย อันนี้มาเฮ้มา ค่อยๆเดิน เฮ้มาเฮ้มาเป็น เฮ้มาเอาเฮ้มา โอเคได้แล้วนะครับผม เฮ้เบนเฮ้ รอดูน้ำอ้อยนะครับรางวัล คุณพิง อ้อยลูก ไม่มีอะไรให้ มีน้ำอ้อยนี่แหละ สนุกไหม สนุกไหมครับบ๊ายบายด้วย
เอาเฮ้ย
โอ้ยอะไรติดขา
ก็เหมือนน้ำท่วมเลยอ่ะ มันไหลแรงเหมือนน้ำท่วมแล้วก็
น้ำมาแรงเหรอวันนี้
ว้าว
ค่อยๆเดินลูกค่อยๆเดิน
ว้าว
อย่าเดินกลับบ้านกันนะครับผม พี่แก้มก็อยากจะขี้คออย่างเดียวเลย
พ่อเจมชอบมาเพราะว่ามัน
ชอบเหรอ
แล้วก็ทำไมที่ไม่ตกหรอ
<laughs> ไม่กลัวตกใช่ไหม <laughs> กลัวไหม กลัวตกไหม ค่อยๆเดินพิง
พ่อ ทำไม พ่อทำไมบุญดอนนี่มันตามดาวตลอดเลยเนี่ย
บุญรอดเหรอ ไม่รู้สิ
อยากไปนู่นอ่ะ เบียดแขนหนึ่ง
ไปก่อนไป ไป
เนี่ย
ค่อยเดินไป
พ่อพ่อรถเขาขึ้นโต
จับบนจับบนถอยพิงถอย จับเพ่เป็น เพ่ถอย เพ่มา เพ่มาบน
แกก็ตีแล้ว
บน เก็บบนจับมา
มันเขาขึ้นโตอีกแล้วนั่นแล้วอ่ะมา
จับมาจับ น่ะจับ บนสูง บน จับลงมาจับลงมาอีกถอยถอยไป ถอยไปถอยบนถอย ถอยจับมาเพ่มาเพ่ มาเพ่เพ่มา จับเพ่ถอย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  ถอยมาถอย พอจับมาพุ่น ต่อจับมาจับ ถอยมาถอย จับบนสูงบนสูง จับมาเพ่มาเบน เพ่มาบนเพ่ บน <laughs> มา รองเท้าก็ต้องถือให้เลยเนี่ย ลำบากพ่ออีกแล้วเนี่ย
จังหวะก็ ว่าไปไหนแล้ว
เอาซ้ายบนสูงยกขาขึ้น ซ้าย ยกซ้าย ซ้าย ขวาเออน่ะ ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา อ่ะบนกวง บนกวง กวงมาเบ้ากวง
ม่วงม่วงม่วง
กวง กวง กวงนี่กวงกวง เก่งมากกวงบนกวง กวงนี่กวง โอเคมาเร็วมา โอเคนะครับเราก็ จะไปกลับบ้านกัน
อ๋อพ่อ มันคือแมง ชอบลอยในน้ำนี่มันคือว่าคืออะไรเหรอ แมงชอบอยู่ ที่น้ำอ่ะมันคือแมงอะไรเหรอ
อะไรอยู่ที่น้ำ
แมงอ่ะแมงชอบอยู่ที่น้ำนั่นน่ะมันลอยไปอย่างนี้มัน
ไปนู่นนะอย่าไปเอาของเขาลูก
ลองอ่ะ
ยาเรามาแล้ว
ที่เราเจออ่ะ
อ๋อ
มันคือแมงอะไรเหรอพ่อ
ไม่รู้สิ เพ่งไป สนุกไหม สนุกไหมคะ <laughs> เด็ก5 ขวบ กับเด็ก3 ขวบเพ่งเพ่เพ่เพ่ มาดิเพ่มา เพ่ถอย เพ่มาถอย เพ่มาเร็วเพ่มา กินไหมเนี่ยอย่าไปตรงนู้นเดี๋ยวตกหลุมนะลูก ฝังอะไรไม่รู้ อุ๊ยของตก เพ่มา มา ถึงที่หลักแล้ว เพ่เพ่ เพ่มาอย่าเดินไปทางนั้นขยะทางนั้นน่ะเพ่มา
พ่อลุงรอไปไหนแล้วอ่ะ
นะเพ่อย่าไปเล่นรถเขาเพ่มา
พ่อลุงรอไปไหนแล้วอ่ะ
ว่ารูปนุ่นเพ่มาเร็ว พิง เพ่มา
ว่าลูกที่ตรงนี้เหรอ
ไม่ใช่
ว่าลูกตรงไหน ฮะ
ข้างล่างนู้น
ข้างล่างตรงไหน
นู้นข้างล่างนู้น
เกี่ยวขอไปหน่อยเกี่ยวขอลองดูหน่อยดิ
โอเคจะถึงที่แล้วนะครับผมถึงที่หลักภูพิงแล้ว โอเค ใช่ไหม ภูพิงขอบคุณครับก่อน สวัสดีครับหน่อยเร็ว สวัสดีครับก่อน เสียง สวัสดีครับก่อนยัง ครับ ยกขาด้วย เสียง ครับ ครับด้วยครับ ดังๆ ดังครับ เออหือครับดีครับ ครับ เออ
เมื่อกี้
นั่งลง นั่งลง
หมดเลยพ่อ
นั่งลงดิ นั่งลง แก้มจับดีๆนะ เดี๋ยว เดี๋ยว เบนมา นั่งลง นั่งลงดิ นั่ง นั่งลง นั่งลงก่อน นั่งลงดิ ลง นั่งลง นั่งลงดิ ลง ค่อยๆลง ค่อยๆลง เออ น่ะ แก้มจับโซ่ดีๆ นั่งลง นั่งลงดิ นั่งลง นั่งดิ นั่งดิ ลงมา นั่งลงดิ นั่งลง เบาๆ หาว ค่อยๆลง นั่งดิ นั่งดิ หาว นั่งฮะ นั่งดิ นั่งดิ เออ นั่งดิ เออ แก้มลงฝั่งไหน ฝั่งนี้ก็ได้ลูก เอาฝั่งนี้อ่ะ เฮ้ย หาว หาวดิ หาว
พ่อ มือเจ็บมีน้ำหมดเลยเนี่ย
ขอบคุณภูพิงด้วยนะ ไหว้ภูพิงด้วยนะคะ หาวดิ หาว ไหว้ภูพิงยัง
ขอบคุณค่ะ
กอดกันนะ กอด กอดภูพิง กอด กอดแก้มหน่อย กอด กอดหน่อยลูก เออ กอด บ๊ายบาย บ๊ายบายด้วย สองคน บ๊ายบายด้วย แก้ม บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ